สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนค่ำๆค่ำๆแลงๆบรรยากาศดี อากาศเย็นๆ หาไม้ครับ พาทุกท่านมาหาไม้สั่นตอกมือแลงเนาะนี่ครับไม้ห้องกระไดอยู่น้ำข้างทางนี่แหละไม้สวยไม้งามเลย ผมว่าเป็นตะมีหนูแลนโอ้พื้นหนู มันมีคู่ปีแล้วครับ อยู่น้ำบริเวณนี้เนาะปีไก่นะผมก็มาหาใส่บ่วงอยู่เด้ หมองนั้นเป็นป่าสโหนครับ มีห้อยเข้าเจ้าใส่บ่วงพร้อมขาวอากลากอยู่ครับ มีหนูแน่นอนคันเข้าเจ้าใส่บ่วง แต่ว่าเข้าเจ้าจะเอาไปกินแล้วกะบ่รู้คือกันเนาะครับเนาะผมจะมาสั่นหมองนี้ล่ะบริเวณนี้ครับแถบป่าอ้อยล่ะมันเที่ยได้หนูจักโตนะครับเนาะว่าได้อยู่ได้กินคันแม่นอยู่นี่ว่ามีก็จะย้ายไปเรื่อยๆครับ อาจจะสั่นอยู่แถวๆข้างทางก็ได้ไม้ข้างทางก็สวยครับมึงเอาโอ้ได้การเลยดินี่ยามกลางค่ำกลางคืนมันจะเงียบๆหนูอาจจะหาอยู่หากินอยู่ครับเนาะจังทะลุนทะเบิงครับมื้อแลงจะเป็นจังไหนไม้นี่คันบ่มีก็ไปหม่องเก่าพุ่นละครับแถวๆป่าอ้อยพุ่นเทิงๆพุ่นก็เป็นแต่มีโตอยู่ครับเพราะว่าหนูช่วงนี้เขาก็หาอยู่หากินน้ำป่าอ้อยแหละครับป่าอ้อยออกแล้วเขาจึงจะลงไปหาอยู่น้ำถ้ำได้เวลาอันเหมาะสมแล้วครับ ลุยเลยมื้อนี้ผมไปหารอเบิ่งหมายครับ หลายหมายอยู่เนาะครับเนาะมื้อนี้ผมจะพาลุยไปหลายๆหม่องเลยคันแม่นหม่องนี้บ่คือก็ย้ายไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเห็นแต้มพุ่นละลุ้นเบิ่งนำกัน แต่เก่าหมายใหม่ๆนี่คันแม่นมีโตนี่เข้าไวเด้ครับ ถ้าเบิ่งครับ ว่าจะมีโตบ่ ยังเงียบอยู่ครับ สามนาทีแล้ว ย้ายหมายครับ เงียบกริบเลยครับ หมายข้างทาง บ่มีหยังเลย สั่นย้ายมาประมาณสิบกว่าหม่อง ไป เปลี่ยนหมายครับ ไปป่าอื่น หมายนี่หว่างเว็นนั่นผมมาเบิ่งเป็นตาลุ้นเป็นตาลุ้นครับ แต่ว่าข้างๆเฮานี่เขาเจ้าแก่อ้อยครับ บ่รู้หนูจะเข้าคือบ่เข้า ลองสั่นเบิ่ง ย้ายมาหมายหนูใหญ่ครับ ลุ้นเบิ่ง
หนูกำลังเข้าครับ สามตัวเลย
เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ห้านาที ห้านาทีเห็นผลเลยครับ ขออนุญาตเคลียร์ก่อน เดี๋ยวหมู่จะตื่น เดี๋ยวผมจะลองไล่เบิ่งอีกครับ คันเทียมีอีก คันเทียมาเนาะ เงียบกริบเลยครับ สงสัยจะตื่น แต่ว่าเมื่อกี้นั่นผมเห็นเข้ามาสามหมดเลยครับ ตัวที่อยู่เสามันลงมาหาหาตอกเลย มันที่นี่สองตัวอยู่วางไฟนี่ครับ ตื่นเสียงฮ้องไปอาลาดเลยมัน ไป บ่เป็นหยังครับ ย้ายไปอีก ผลงานค่ำคืนนี้ครับ ตัวใหญ่ดอกครับ หกเจ็ดขีดพุ่นละ ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆบ่ได้เนาะ บ่แน่ใจว่าจะลงได้บ่ ย่านติดเหลืองอีกแล้วครับ เอาพอได้อยู่ได้กินกันแล้วครับ แต้มหนึ่งมายามใดก็ได้ทีละแต้ม หนูหลายอยู่ดอก ก็ถือว่ายังพอหลงเหลืออยู่ ปกติช่วงนี้มันหลาแล้วก็หายากแหน่จักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้เห็นสามตัวอยู่ครับ ยิงได้ตัวหนึ่ง น่าจะเป็นขั้วเดียวกันคอกเดียวกันนั่นแหละ แต่พออยู่พอกินก็เอาละครับ ในรอบหน้าคันแม่นมีโอกาสนี่พามายิงใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งครับ ตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ คลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ